ครับ มันคืออะไรครับ เนี่ยครับ มันคือตัวอะไรครับ เนี่ยครับ ดูครับ ดูกองขี้มันครับ เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจนะมันคือตัวอะไรครับ แต่ว่ามันนอนตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูมันนอนครับ แล้วเมื่อกี้ผมมาแล้วมันลงน้ำครับ เนี่ยครับ น้ำขุ่นไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ มันก็เป็น เนี่ยครับ มันจะเป็นคลองนะครับ เนี่ยครับ
มาตกปลา แต่ว่าเจอไก่ป่านะครับ ตรงปลายเบ็ดผม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับ ไก่ป่าตัวเมียแล้วก็ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นะครับ เดินอยู่หน้าผมครับ ไก่ป่านะครับ ปลายเบ็ดครับ เนี่ยเป็นสวนปาล์มนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้เดินเข้าไปเนี่ยครับ ไก่ป่านะครับ ตัวหนึ่งนะครับ คู่หนึ่งครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ สองตัวนะครับ ไก่น่าจะเยอะนะครับ เนี่ยผมเข้ามาตกปลานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เนี่ยครับ วิ่งเข้าไปข้างในนะครับ หายแล้วครับ ไก่ป่านะครับ คู่หนึ่ง เนี่ยครับ วันนี้ผมก็จะมาออกหมายตกปลานะครับ เนี่ยครับ หมายของเรานะครับ หมายที่ผมจะพา FC มาตกนะครับ เนี่ยครับ หมายที่จะมาตกปลา เนี่ยครับ เดี๋ยวมาตามกันดูนะว่าจะมีผลงานไหมครับ แต่ว่าเมื่อกี้เจอไก่ป่าแล้วคู่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ วิ่งเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวต้องเอาลำโพงมาเปิดล่อนะครับ แบบนี้ครับ โดนแน่นอนครับ ไม่เหลือนะครับ ถ้าเป็นลำโพงนะครับ ลำโพงใช้เสียงตัวเมียตอนนี้ก็ไม่เหลือนะครับ ผมเจอระยะแค่ 10 กว่าเมตรเองนะครับ นะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ยินเสียงครับ นะครับ อยู่ไกลๆนะครับ ฝั่งปลายเบ็ดผมนะครับ ไก่ป่านะผม นะครับ ผมก็จะมาออกหมายตกปลานะครับ ตอนนี้ครับไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยมาหาตกปลานะครับ เนี่ยครับ หมายที่ผมจะพามาตกนะครับ เนี่ยครับ หมายสวยเลยนะผม เนี่ยครับ ก็มากับกบยางนะครับ ต้องตามไปดูนะว่าจะได้ตัวไหมนะครับ เนี่ยครับ
เนี่ยครับ
หมายที่จะพามาตกนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ เนี่ยครับ
เนี่ยครับ มันอยู่ตรงนี้นะ ผมมาตกปลานะครับ แล้วก็นี่ครับ มันลงไปในน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูขี้มันนะครับ ใครรู้ตอบมาหน่อยนะครับ มันคืออะไรครับ เนี่ยครับ มันคือตัวอะไรครับ เนี่ยครับ ดูครับ ดูกองขี้มันนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจนะมันคือตัวอะไรครับ แต่ว่ามันนอนตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูมันนอนนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมมาแล้วมันลงน้ำครับ เนี่ยครับ น้ำขุ่นไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ มันก็เป็น เนี่ยครับ มันจะเป็นคลองนะครับ เนี่ยครับ เป็นป่าแบบนี้ครับ นะครับ ฝั่งนู้นก็มีกระรอกนะครับ นะครับ กระรอกนะครับ วิ่งครับ นี่ครับ ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ วิ่งลงน้ำนะครับ แลนหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ หรือว่าเป็นหมูดินก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ มันนอนอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ พอผมมามันวิ่งลงไปข้างล่างนะครับ ดูครับ น้ำขุ่นไปเลยนะครับ ต้องเป็นตัวอะไรตัวนะครับ เนี่ยครับ มีรอยตีนด้วยนะครับ เนี่ยครับ มีรอยตีนนะครับ เนี่ยครับ หมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้งงเลยนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวจะดูขี้มันนะครับ เนี่ยครับ ใครรู้บอกหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ผมก็กลัวนะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้ถืออะไรมาเลยครับ ถือมาแค่เบ็ดนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ รอยที่มันนอนนะครับ เนี่ยครับ ใหญ่เลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าตัวอะไรนะครับ เนี่ยครับ มาออกหมายตกปลานะครับ อันตรายมากเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วมันก็ลงน้ำไปนะครับ เนี่ยครับ มันจะลงน้ำไปนะครับ เนี่ยครับ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ก็เจอไก่ป่านะครับคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาเจอตัวนี้นะครับ เข้ามาตกนะครับ ทีแรกผมนึกว่าปลานะครับ เนี่ยครับ มันเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นหมาหรือเปล่านะครับ แต่ดูจากขี้แล้วไม่น่าจะใช่ขี้หมานะครับ เนี่ยครับ ดูครับ เนี่ยครับ รอยมันนอนตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ แต่เป็นตีนคล้ายๆตีนหมานะครับ อาจจะเป็นสัตว์สี่ขาแน่นอนครับ แต่ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ เนี่ยครับ แล้วมันก็ลงไปเมื่อกี้นะครับ ลงไปน้ำเลยนะผม เนี่ยครับ เหม็นครับ ตรงที่ผมอยู่นี่คือเหม็นเลยนะครับ ได้กลิ่นสาบเลยนะผม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะออกหมายต่อนะครับ เข้าไปตกต่อนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าหมายนี้ปลาเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับ ปลาช่อนเต็มเลยนะครับ หมายนี้นะครับ แต่ว่าตียากนะครับ หาช่องเข้าไปตีไม่ได้นะครับ แต่ว่าปลาเยอะแน่นอนครับผม เนี่ยครับ ผมเจอตัวแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันต่อนะครับ รู้แล้วครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นแลนหรือว่าตัวเหี้ยนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ต้นไม้ที่มันเมื่อกี้มันไต่ลงมาจากข้างบนนะครับ กิ่งเนี่ยครับ เนี่ยครับ ไต่ลงมานะครับ เนี่ยครับ ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นตัวอะไรครับ ผมเห็นแค่หางมันนะครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นแลนนะครับ เจอแลนด้วยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถืออะไรมาเลยนะผม เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นรอยอะไรนอนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ลงไปน้ำนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นแลนนะครับ ไม่แลนก็ตุ๊ดตู่นะผม เนี่ยครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นต้นไม้นะครับ แล้วมีตุ๊ดตู่ตัวหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับ เมื่อกี้เห็นตัวนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ไต่ลงมาจากกิ่งเนี่ยครับ กิ่งข้างบนนะครับ ไต่แล้วก็วิ่งลงมาเนี่ยครับ ถึงตรงกลางเนี่ยหายแล้วครับ ผมก็จะรอดูนะครับว่ามันจะลงมาไหมนะครับ เนี่ยครับ สรุปแล้วน่าจะเป็นแลนนะผม เนี่ยครับ รอยที่เราเจอนะครับ น่าจะเป็นแลนนะครับ ไม่แลนก็ตัวเหี้ยตัวตุ๊ดตู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันไต่ลงมาแล้ว เนี่ยครับ เสียงวิ่งอยู่ข้างหน้านะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะผม เนี่ยเป็นคลองธรรมชาติเลยนะครับ ดูครับ ตรงที่มันเข้ามากินนะครับ ตรงที่มันนอนนะครับ ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูใหม่นะผม เนี่ยมีรอยตีนด้วยนะครับ เนี่ย ลงไปในน้ำนะผม เนี่ยครับ น่าจะเป็นแลนนะครับ ตัวใหญ่เลยนะผม เนี่ยหมายก็สวยมากครับ เหมาะที่จะมีนะผม เนี่ยครับ มีตัวนะครับ นะครับ นะครับ กระรอกนะครับ นะครับ นะครับ ปลายมือผมนะครับ นะครับ ปลายมะพร้าวนะครับ กระรอกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ ไต่ไปแล้วครับ นี่ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ ไกลๆนะครับ แล้ว โอ้ กระรอกเต็มเลยครับ ตรงนี้นะครับ หมายนี้นะครับ เสียดายนะไม่ได้เอาปืนมานะครับ นะครับ กระรอก แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นแลนหรือว่าตุ๊ดตู่นะครับ นะครับ เมื่อกี้เจออีกสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยครับ ไต่อยู่กิ่งเนี่ยครับ เนี่ยครับ ไต่ลงครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นแลนหรือว่าตัวเหี้ยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวหนึ่งผมเจอตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ไต่ลงจากต้นนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็นู่นครับ อยู่บนต้นใหญ่นะครับ สามตัวเลยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นแลนหรืออะไรนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ หมายนี้เด็ดมากเลยนะครับ นะครับ เสียงวิ่งอยู่ข้างหน้าผมเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้างนะครับ เพราะมันเป็นสวนปาล์มนะครับ สวนปาล์มที่ไม่ได้ตัดนะผม เนี่ยครับ ไก่ป่าก็มีนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะพามาล่านะครับ เนี่ยครับ ผมยังมองหาตัวนะเมื่อกี้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแลนหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นแลนนี่คือเยอะเลยนะผม เนี่ยครับ ถ้าเป็นแลนเดี๋ยวเอาไข่เน่านะครับมาใส่นะครับ โดนแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ หมายที่ผมพามานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ หมายสวยมากเลยนะครับ ปลาช่อนเต็มเลยนะ แต่ว่ามันเข้าไปตกไม่ได้นะครับ นะครับ นะครับ เสียงกระรอกร้องข้างหน้าครับ หมายนี้เด็ดเลยนะครับผม แต่ว่าก็ต้องกลับมืดแล้วนะครับ เนี่ยครับ มีหนูด้วยนะครับ มีทางหนูด้วยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ทางหนูวิ่งนะครับ นก ผมมาก็เจอนกไก่นาด้วยนะครับ เนี่ยครับ หมายสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ เจอไก่ป่าไปคู่หนึ่งนะครับ ไก่ป่าก็อยู่ตรงนี้ครับ วิ่งเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ ข้างในนะครับ นะครับ หมาย โอ้โห หมายเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาตกใหม่นะครับ แต่คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ จะพามาดูนะครับ เนี่ยครับ รอยไก่เข้ามาเขี่ยนะครับ เต็มเลยนะครับ เนี่ยครับ ตุ๊ดตู่นะครับ น่าจะเป็นตุ๊ดตู่นะครับผม เนี่ยครับ ที่เจอเมื่อกี้นะครับ ถ้าไม่ตุ๊ดตู่ก็น่าจะเป็นแลนนะครับ แต่ถ้าเป็นแลนนี่คือได้เรื่องแน่นะครับ นะครับ เมื่อกี้มันเกาะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แลนนะครับ ไต่ลงมาจากต้นไม้ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะมีหลายตัวนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตุ๊ดตู่นะ เพราะว่าหางมันสีเหลืองนะครับ เหลืองสลับกับดำนะครับ มีหลายตัวเลยนะครับ เนี่ย มันเป็นสวนปาล์มร้างนะครับ เนี่ยครับ สวนปาล์มเก่านะครับผม เนี่ยครับ ไก่ป่าก็มีนะครับ แต่เสียดายนะ มันเข้าไปตีไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ นั่นนะ กระรอกนะครับ นั่นกระรอก ให้ดูกระรอกนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ ปลายเบ็ดผมนะครับ นะครับ กระรอกครับ กระรอกก็เยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ หมายนี้อย่างดีเลยนะครับ ปลาช่อนเพียบเลยนะผม แต่ว่ามันเข้าไปตกไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ โอเคผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปรถแล้วครับ เนี่ยครับ เริ่มจะมืดแล้ว เมื่อกี้ก็เจอไก่ป่าตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เจอไก่ป่าอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ ทั้งกระรอกทั้งกระแตนะครับ เข้ามากินปาล์มนะครับ แล้วก็มีไก่ด้วยนะครับ เข้ามาเขี่ยนะครับ เนี่ยครับ ปาล์มร่วงเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวว่างผมจะเข้าพามาดูใหม่นะครับ เนี่ยครับ หมายนี้สวยเลยนะครับ นะครับ ดูนกครับ ดูนกครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูครับ ดูครับ นกก็เยอะนะครับ